ก็เริ่มถึงโซนอาบน้ำแร่แล้วนะครับโอ้ วันนี้อากาศหนาว ทำให้มีไอขึ้นฝุ่น ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารสวัสดิการนะครับใครหิวก็ทานได้ ก็เริ่มเป็นจุดที่สามารถแช่น้ำร้อนได้นะครับ นี่จะเป็นบ่อน้ำร้อน แล้วก็ไหลมาจากด้านนู้น เคล็ดลับก็คือว่า ถ้าเกิดใครไม่ชอบร้อนมากนะครับเพราะว่าหลายคนจะชอบ ร้อนมากร้อนน้อยต่างกันเนี่ย ยิ่งปลายน้ำเท่าไหร่ก็จะอุ่นน้อยลงนะครับ โอ้โหมีเด็กๆมาว่ายน้ำเล่นกันด้วย นู่นนะครับไอ ร้อนในอากาศหนาวของ โป่งน้ำร้อนท่าปายนะครับ น้ำพุร้อนเมืองปาย เป็นอากาศร้อนจากธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ให้เห็นบรรยากาศกันครับผม รอบข้างก็เป็นป่า
เอาแล้วเรามาอย่างนี้เราหมดเท่าไหร่กันนะไปจากที่ไหนกันไทย ไปจากปาย เดี๋ยวนั่งกับใคร
เดี๋ยวเขาไปส่ง เอาตังค์ไป
เป็นหลัง เป็นฟังเป็นกายส่งเครื่องเข้าอ่ะ
ตัวดำนี่ ส้มน่ะนะไปดอย ไม่บ้านเขาแบบ เดินน้อยๆเหรอมันมีเดิน
อย่างนั้นเม็ดกากเนี่ยนะ หนาวน่ะ
เฮ็ดหมากอ่ะ